สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุชาดา สุดตานะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ อยู่ที่โรงเรียนสาวัตถีพิทยาสรรค์ค่ะ ที่เข้าในกลุ่มงานเขียนนะคะ ก็เพราะอยากฝึกเขียนกลและฝึกแต่งหน้าหนังสือวรรณสารค่ะ มีความชอบส่วนตัวชอบภาษาไทยค่ะ อยากแต่งกลเก่งแล้วก็อยากเป็นครูภาษาไทยด้วยค่ะ ได้ได้รู้เกี่ยวกับการแต่งกลนี่นะคะ ว่ามีสัมผัสนอกสัมผัสใน แล้วก็เวลาแต่งกลเนี่ยก็อย่าชิงสัมผัสอะไรก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มาเข้าร่วม ค่ายครั้งนี้เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้มาค่ะสำหรับเรื่องความรู้ของสินไซหนูก็มีบ้างอยู่ส่วนหนึ่ง เพราะที่โรงเรียนก็เคยวาดภาพและคุณครูก็ให้นำเสนออธิบายเกี่ยวกับภาพที่วาดของสินไซค่ะ แล้วก็เคยมาถามคุณตาสุ่มที่อยู่ที่บ้านอยู่ข้างๆวัด ว่าสินไซมีความเป็นมาอย่างไร มีพี่น้องอะไรกี่คนบ้างค่ะ ถ้าสื่อสารออกมาเป็นกลก็จะทำให้ผู้คนสนใจที่จะฟังมากขึ้น เพราะเวลาอ่านกลมันจะมีทำนองมีความไพเราะของมันอยู่ในตัวค่ะ สิ่งที่หนูได้รับจากค่ายนี้คือ ความสามัคคีแล้วก็ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้รู้จักพี่ๆคณะวิทยากรนะคะ สิ่งที่หนูถ่ายทอดออกมานะคะ หนูก็ได้แต่งกาบยานีสิบเอ็ดออกมาค่ะ เกี่ยวกับสินไซนะคะ ชัยศรีมีของดี อย่ารอรีมาเร็วไว ชัยศรีมีสินไซ ผู้มีใจกตัญญู ฮูบแต้มถิ่นเรานี้ล้วนมากมีสิมความรู้ สีโหคนเชิดชู แหล่งเรียนรู้ถิ่นไทยเรา ที่ว่านั้นนะคะ ก็จะทำให้ผู้คนสนใจที่จะฟังเรามากขึ้น อยากรู้เรื่องราวมากขึ้นค่ะ สนุกกว่าการอ่านเป็นเรื่องราวบทความยาวๆ สินไซเขามีความอดทน มีความเพียรพยายามที่จะฝ่าด่านต่างๆ เพื่อไปตามหาญาติพี่น้องของเขาค่ะ ไปอ่านให้เพื่อนเพื่อนฟังเวลาเข้าชุมนุมสินไซอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติที่โรงเรียนก็จะมีชุมนุมสินไซอยู่แล้ว ก็จะมีการซ้อมละคร มีการอ่านเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วค่ะ คิดว่านะคะ ก็จะทำเป็นการแสดงแล้วก็อ่านเป็นบทกลอนที่เราแต่งไว้เป็นของเราเองเลยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาอบรมที่ค่ายนี้นะคะ เพราะความรู้ที่ได้มันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้เพื่อนใหม่เพิ่มมากขึ้น ได้รู้จักพี่ๆวิทยากร ได้ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเรียนต่ออะไรต่างๆ มากมายค่ะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ถึงอาจารย์ที่สอนนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆ ที่อาจารย์สอนให้หนูเข้าใจในการแต่งบทกลอนต่างๆ ทำให้หนูมีมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจที่จะแต่งกลอนนี้ แล้วก็ทำให้หนูอยากเป็นครูภาษาไทยมากขึ้นค่ะ